ไหนปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งปรบมือ5ครั้งปรบมือเพื่อน5ครั้งนะ1 2 3ตบมือเพื่อน5ครั้ง ตบแรงๆกว่านี้ ขอแรงๆอีกสักที เตรียมตัว1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
การมีเมตตาการเสียสละและการมีน้ำใจหนูคิดถึงใครบ้างที่สุดคนที่มีความเสียสละให้เรามากที่สุด
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่เราสามารถเสียสละอะไรให้พ่อกับแม่ได้บ้าง
ไม่ไปทางที่ผิดค่ะ
ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจเนาะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ ไม่ดีนะ กลุ่มพระอาทิตย์ผู้หญิงชนะ กลุ่มลมผู้ชายชนะ อันหนูกลุ่มอะไร กลุ่มไฟดูดิผู้หญิงจะชนะหรือเปล่า
ล้อ
8 9 10หมดเวลา อ่ะเรามานับส่วนที่เหลือกันกลุ่มไหนเหลือน้อยสุดกลุ่มนั้นชนะ
เหลือสาม อันนี้น้อยเนี่ยน้อย
อ่ะกลุ่มนั้นถ้ากลุ่มนั้นล้อเลื่อนได้พี่ให้ชนะ
ไม่ได้หนูไม่มีล้อ ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน
ต่อใหม่
ผมไม่เดินตรงนู้นด้วย ผมไม่เดินตรงนู้น
ไปตรงนี้แหละหนึ่งสองสาม เฮ้ย กลุ่มนี้ชนะ
มีต้นไม้ด้วยผมบินได้ด้วยบินต้นไม้
ใครเป็นคนทำลาย ใครเป็นคนทำลาย อ่ะอยู่กลุ่มอะไรกลุ่มไฟใช่ไหมอ่ะไม่ได้เก็บเหรียญหมด เพราะเขาทำลายผลงานหนูอยู่กลุ่มเดียวกันน่ะแล้วเพื่อนทำลายอ่ะมันต้องรับผิดชอบร่วมกัน เอาโอเคทุกคนหันมาทุกคนหันมา
เขาอยู่ดินครับผมอยู่ไฟเขาอยู่ดิน
<coughs> เลโก้เนี้ยมันเหมือนกันไหม มันต่างกันที่อะไรลูก ขนาด สีพี่จะพูดถึงเรื่องความแตกต่างที่มันอยู่ร่วมกันได้อะใครจะสรุปให้พี่ได้บ้างว่าเลโก้อันเนี้ยมันจะใช้สรุปเนื้อหานี้ได้ไหมยังไงบ้าง
แตกต่างก็เข้ากันได้
ได้มารับเหรียญ
จะไม่เหมือนกันแต่ก็อยู่ร่วมกันได้
ขอบคุณค่ะจริงนี่ปรบมือปรบมือ
แล้วหนูคิดว่า ในโลกนี้มีความสามัคคีจริงไหมแต่ถ้าเราทำดีได้อะมันดีกับตัวเราเองอะเพราะว่ามันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเราไงหนูนึกออกไหมมันเป็นผลบุญที่เราจะได้สะท้อนกลับมาถ้าเราทำดีกับผู้อื่นเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นตอบแทนคืออานิสงส์แห่งความที่ทำที่เรามีต่อให้ต่อผู้อื่นสิ่งนั้นมันจะย้อนกลับมาหาเรา
ทีนี้น้ำใจในแต่ละสถานที่อะลูกอ้าวน้ำใจกับคนในบ้านนะลูกกับครอบครัวของเราเราต้องทำอะไรบ้างลูกช่วยเหลืองานบ้านทำอะไรอีกลูก กวาดบ้านล้างจานกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าทุกคนช่วยกันทำงานบ้านคนละอย่างสองอย่างบอกว่ามีน้ำใจพ่อแม่ มีบุญคุณอะไรกับเราบ้างเอาเลี้ยงดูดูแลเราเลี้ยงมาจนโตส่งเรียนหนังสือซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินให้ตังมาโรงเรียนให้ชุดนักเรียนสอนทำการบ้านดูแลยามป่วยสิ่งที่พ่อแม่ให้มาสำคัญที่สุดเลยเนี่ยไม่ได้คิดเลยเหรอลูกให้อะไรมา ถ้าเขาให้ชีวิตเรามาทั้งชีวิตเลยนะพ่อแม่เนี่ยนะเขาจะคิดว่าลูกๆทุกคนเนี่ยคือของขวัญคือทรัพย์สินเขารักมากที่สุดบางครั้งเขาจะดุด่าว่ากล่าวเราบ้างเนี่ยเขาอยากให้เราเป็นยังไงลูกอยากให้เราเป็นคนดีเนาะเวลาเขาตีเราด่าเราดุเราบ้างเนี่ยโกรธเขาไหมโกรธไหมเวลาโดนดุว่าโกรธสิไม่โกรธได้ไงใช่ไหมโดนดุด่าว่ากล่าวแต่ลองย้อนคิดสิแล้วเราทำอะไรกับเขาล่ะเขาถึงจะต้องทำอย่างนั้นกับเราอะใครบ้างที่เคยโดนพ่อแม่ตี โอ๊ยไม่โดนอยู่คนเดียวทำยังไงถึงไม่โดนพ่อแม่ตี
เขาไม่ได้ทำอะไรนะเขาไม่ตี
เขาไม่ตีเขาดุด่าบ้างไหมอ๋อไม่ค่อยแสดงว่าเรามีนิสัยดีมากเลยเขาไม่ค่อยดุด่าว่ากล่าวเราพวกนี้เนี่ยพวกเดียวกับคุณครูหมดเลยครูก็โดนมากเลยเนี่ยทำไมต้องบอกว่าเพราะเขารักและห่วงเราเป็นที่สุดในสายตาของเขาเรามีความสำคัญแล้วเขาเห็นว่าพฤติกรรมเราเนี่ยไม่พึงประสงค์ต่อสังคมคือเขาเลี้ยงเราเนี่ยเขาต้องการที่สังคมรักเราด้วยไม่ใช่ว่าเขารักอยู่คนเดียวเพราะเราต้องอยู่ร่วมกับคนในสังคมตั้งเยอะตั้งแยะถ้าสมมุติว่าเขาเลี้ยงเรามาแล้วสังคมไม่รักเราเราจะอยู่ในสังคมได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เขาดูว่าไม่ดีไม่เข้ามาตรฐานเนี่ยเขาก็ต้องดุด่าว่ากล่าวปกติสามัญจะต้องโดนกันบ้างโอ้ยอันเนี้ยครูเนี่ยโดนมาเป็นอันดับหนึ่งตอนเด็กๆก็โดนมากเลยแต่ถามว่าพอโตมาตอนเนี้ยโกรธพ่อแม่ไหมโอ้ยถ้าเขาไม่ตีมาขนาดนี้สงสัยไม่รู้ป่านนี้กลายเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ดื้อไงตอนเด็กๆดื้อมากไงเรามาดูพิจารณากระจกส่องดูตัวเองแล้วเนี่ยโอ้โหพฤติกรรมเราขนาดเนี้ยถ้าเด็กๆไม่โดนตีก็สงสัยจะใช้ไม่ได้แหละไม่รอดมาเป็นคนดีจนป่านนี้ได้หรอกเพราะฉะนั้นน่ะทุกคนพ่อแม่รักหมดนะอันนี้ก็พ่อแม่รักนะแต่อาจจะมีพฤติกรรมดีเลยไม่ค่อยโดน พวกนี้ก็คือพฤติกรรมอยู่ในเกณฑ์ตกมาตรฐานไปเล็กน้อยนะคะปรับปรุงตัวเองนะลูกนะ
อย่างนี้นะยิ้มหวาน5 ครั้ง หวานมากขอแรงๆกว่านี้ ขอหวานๆอีกสักที ได้อะไรจากการเข้าฐานภาพฐานะให้เพื่อนหน่อย
ได้ความรู้ด้านระเบียบวินัยและการ
ถ้าเรามีระเบียบวินัยเราจะอยู่ร่วมกันได้ดีไหมถ้าทุกคนมีระเบียบวินัยหมดเลยดีการเอาเปรียบกันดียังไงหรือไม่ดียังไงเอาเปรียบกันดีไหม ไม่ดียังไงลูกไม่เท่าเทียมกันถ้าในสังคมนี้มีแต่คนเอาเปรียบกันจะเกิดอะไรขึ้นคนต่างแข่งแย่งเอาเปรียบซึ่งกันและกันเนาะข้างหลังถูกใจฐานไหนที่สุดชอบฐานไหนตอนเลโก้ครับเลโก้ได้อะไรบ้าง
ความสามัคคีครับ
สามัคคียังไง
ถ้าช่วยกันต่อจะเสร็จเร็วขึ้น งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
โอ้โหงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นปรบมือชนะวัดนะครับ
ฐานลูกโป่งค่ะ
ลูกโป่งเป็นยังไง
ฐานลูกโป่งให้ใช้ความซื่อสัตย์ของตัวเองค่ะ ถ้าเกิดเราไปอยู่ในสถานที่หนึ่งที่เขามีกฎของเขา
แล้วเราต้องทำยังไง
เราต้องปฏิบัติตามกฎเขาค่ะทำให้สังคมน่าอยู่ค่ะ เวลาเจอของคนอื่นหล่นที่เรายืมของเพื่อนไปค่ะ
ทำยังไงเราเอากลับบ้านเลย
ไม่ค่ะ ให้เอาคืน
เรายืมเราก็ต้องคืนถูกไหมฐานจิ๊กซอว์เพลงใครตอบได้บ้างฐานจิ๊กซอว์เพลงมีไหม
และความมีน้ำใจ
ความมีน้ำใจยังไงครับ
ตอนที่ผมแข่งเพลงมาครับ แล้วมันมีสองเพลงใช่ไหม
มันมีสองเพลง
ครับ สมมติผมได้เพลง รักคุณที่สาม
ใช่ครับ
แล้วผมเจอของเพลงวันแม่
ซึ่งไม่ใช่เพลงของเรา
ครับ เราก็จะเอาไปให้เพื่อนครับ
เพื่อนก็จะชนะสิ
ไม่ครับ เพราะว่าเรามีน้ำใจเห็นของเพื่อนเราก็เอาไปให้เพื่อน
อ๋อดังนั้นชัยชนะอาจจะไม่ได้สำคัญ
ครับ
ในระหว่างประสบการณ์ตรงกลางอันนั้นสำคัญที่สุดใช่ไหมลูกโอเคปรบมือให้ธนชาครับหนูอยู่ฐานไหนก่อนหนูอยู่ฐานไหนข้างบนนี้ใช่ไหมลูก แล้วหนูชอบใจเรื่องไหนที่สุดรู้สึกว่าโดนใจตัวเองมากเลย
เรื่องการความสามัคคีครับ
ความสามัคคีสำคัญไหมความสามัคคีได้ยังไงลูก
ความสามัคคี เราอย่าเห็นแก่ตัว
ถูกต้องเราต้องไม่เห็นแก่ตัวนะ
ช่วยเหลือผู้อื่น
ช่วยเหลือผู้อื่น
น่าอยู่
น่าอยู่มากขึ้นครับปรบมือ น่ารักมาก
เพลงตีจิ๊ก
จิ๊กซอว์เพลงได้อะไรบ้างครับ
ซอว์เพลง ได้ความรู้แล้วก็ความแบ่งปัน
ได้ความรู้ ความแบ่งปันแบ่งปันยังไงลูก
หาจิ๊กซอว์เพลงแล้วก็ถ้าเราไม่ใช่ของเราเราก็เอาไปให้เพื่อน
อ๋อ
ข้างๆ
มันเราเจอในสิ่งที่ไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ไปเอาให้เพื่อน โอเคก็ถือว่าได้แบ่งปันกันดีไหมการแบ่งปันในสังคมเรา
ดีค่ะ
ดีนะครับแล้วเราเคยแบ่งปันอะไรใครบ้างในชีวิตจริง
ขนม
ขนมแบ่งปันขนมนะฮะโอเคปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยครับ ได้อะไรบ้างครับฐานอยู่ด้านบนนี้
กตัญญูค่ะ
อ้าวกตัญญูยังไงลูก
รักพ่อรักแม่ค่ะ
อ๋อรักพ่อรักแม่แล้วหนูรักยังไง เดี๋ยวร้องไห้รักยังไงลูก
ไม่เถียงค่ะ พ่อแม่ไม่เสียใจค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเสียงดังใส่พ่อแม่ใช่ไหมหรือว่าเถียงพ่อแม่พ่อแม่จะรู้สึกยังไง
เสียใจ
เสียใจก็ไม่มีกำลังใจดังนั้นการไม่เถียงพ่อแม่ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจเนาะ mini heart mini heart เบาๆ mini heart และเฮดังๆครับแล้วค้างไว้1 2 3เฮ ค้างไว้ค้าง ไปข้ามไป